สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel ซึ่งในคลิปนี้นะพี่น้องกาสิพาพี่น้องเขาคอกไก่เนาะเห็นหลายคนถามมาว่าตอนนี้คอกไก่คือว่าเห็นบ่คำเก็บไข่แล้วเริ่มออกไข่แล้วบ่เนาะมื้อนี้ก็เลยว่าสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งไข่ไก่เนาะอันนี้ไข่เป็ด อันนี้แม่นไข่ไก่ของเฮาเนาะพี่น้อง นี่ ประมาณ สาม สอง สองข้อมือปลายเนาะ แล้วก็เมื่อก่อนค่ะมันจะไข่น้อยๆกว่านี้เนาะอันนี้มันเริ่มใหญ่ขึ้นมาเลยเนาะตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้จะใหญ่กว่า นี่ประมาณนี้เดี๋ยวมาปรุงสนี้ก็ได้ มาปรุงสนี้ แล้วก็ต่อมาเนาะพี่น้อง อันนี้ก็แมนบ่แดง ไข่ไก่ เอาอันนี้ก็แมนวะนี่ใหญ่เลยเด้อนี่
ไข่ไก่
อันนี้ก็แมน อ่าแสดงมันเริ่มใหญ่ขึ้นละ นี่เนาะพี่น้อง
ตัวนั้นไข่ตัวขาวได้ใหญ่ๆเนี่ย
ไข่ตัวขาว นี่เนาะอันนี้มันไข่ไก่ก็สิมีลายขนาด แบบออกทำบิดหากะสิน้อยๆแล้วก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาเนาะพี่น้องใหญ่สุดคือส่ำนี้ ลายละแพนด้าก็เบิ่ง และแม่น้องนิวหันเริ่มขายแล้วเนาะก็คือสี่หน่วยห้าพัน จักบาทเนาะ นี่เนาะ อ่าอันนี้ไข่เฮา เดี๋ยวสี สอง ใส่เอาเอาธงตัวนี้เลยก็ได้ไปใส่ไข่เนาะอันนี้มีหนึ่งใส่ ห้าแนวใส่ก่อน ไป สิพาพี่น้องเขาขอกไก่ <laughs> มื้อนี้เป็นมื้อทำอิฐเนาะที่ว่า สิเก็บไข่เพราะว่าปกติหั้นแม่น้องนิวกับบัวคำเพิ่นเป็นคนเก็บเนาะ เดี๋ยวนี้ไข่มาจักมื้อแล้วฮอดแล้วสิบมื้อ
ตั้งแต่วันที่สิบแปด
ตั้งแต่วันที่สิบแปดมื้อนี้วันที่หยัง
เดี๋ยวนี้วันที่สิบหกบ่สิบห้าบ่หรือสิบหกสิบหกเนาะ สิบหก ไข่เริ่มไข่ได้สามหน่วยได้สี่หน่วย
มือทำอิฐหาสามหน่วยวะ
วันที่สิบห้ามื้อทำอิฐได้ไข่หนึ่ง
ไข่หนึ่ง
แล้วก็ซองซอง
ที่สองกับไข่หนึ่ง บ่มือที่สองหาได้สองไข่
ซองสามมื้อ เออที่ซองก็ซองจนหอดซองสามมื้อแล้วบัดนี้แล้วก็เริ่มมีสามต่อมาเป็นหกเลย
อ่า ต่อมาแล้วเป็นหกหกเลยหกเลยบ่วันนี้ฮะ
แม่นหกแล้วมื้อนี้ห้ากับเจ็ดนี่
มื้อนี้เจ็ดมื้อนี้เจ็ดมื้อนี้บัวคำเขาไปส่องเบิ่งแล้วเนาะ อันนี้อันนี้บ่แม่นว่าสิเฮ็ดคอนเทนต์แล้วเอาไข่เข้าไปไว้เด้มื้อนี้แบบทิปสั่งไว้แต่มื้อวานนี้ว่ามื้อนี้หันทิปสิเขาไปถ่ายคอกไก่เนาะบ่ให้เก็บไข่มื้อนี้
ใส่เด้อ
นี่นี่แล้วก็แบบอยู่บ้านที่หาสิมักเว้าไข่ฮะก็คือสมมุติว่าหาไข่ก็คือหาไข่บ่แม่นหาหน่วยเนาะ <laughs> แต่แบบพี่น้องอยู่เวียงมักเว้าว่านี่อิหยังไข่แล้วยังหาไข่หกไข่อยู่ไข่ก็ต้องแม่นหน่วยเนาะสมมุติว่าสิบไข่ก็ต้องสิบหน่วยไข่สิบหน่วยแบบนี้ อ่ะไปเบิ่งเนาะพี่น้อง ไป
<laughs> หายน้ำกด
ร้านก็หายละ
คอกนี่ได้มันหมักไข่ลายเด้เหมือนกำลังหิไปไข่บ่ทันได้นอนอยู่หั่นนี่
ใส่ เอาฉันให้ให้ไข่แล้วก่อน
เขาไปโลดมันไข่ยามไหนเลยมันก็ไปไข่
นี่เนาะ
มื้อนี้ว่าสิอนามัยขอไก่บ่ได้อนามัยซั่นเด้เข้าไปเบิ่งเด้อ
ขอบคุณพ่อสมรหลายๆเด้อเนาะ <laughs> ที่ซื้อให้เลี้ยง
นี่อยู่นี่ก็มีคอกหนึ่งมีไข่หนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเราสิครับ ใส่ ตัวนี้บ่ นี่เนาะพี่น้อง
ไข่ที่หนึ่ง
อ่ะประมาณนี้
ใหญ่เด้นี่เห็นบ่ตะกี้หันน้อยๆหนึ่ง
นี่เนาะไข่เฮาไข่หนึ่ง
หาเบิ่งดู
แถวนี้เด้
แค่นี้บ่ทันมีดอกไข่กับไข่มันอยู่ทั้งเทิง พูนอยู่แจสุด
ซองได้หั่นน่ะ กำลังสิไข่ได้หั่นนะเนาะ คอไข่แน่ อยู่นอกค่ะบ่ไข่บ่ป้า
ลายไข่ได้มองหัน
คือลายแท้
แม่นบ่แม่นบ่แจนั่นบ่คำว่า
อืม แสดงว่าแต่ละโต๊ะที่ไข่นี่มาไข่นำกันหมด
นี่ ไข่ไปจุ่มเห็นห้างลายกับจุ่มอยู่มุงเดียวคือเก่า
นี่ตัวนี้หันหน่อยเนาะ
อ้าว
อันนี้ยังอุ่นอยู่แดงตัวนี้คือสิออกใหม่
ห้างกับไข่ เมื่อกี้นี่ก็อยากไปไข่ได้นะ
มาห้าสิฝาวเก็บเนาะเพราะว่า
โอ้
ไก่สิไข่
จักหน่วยอยู่หันเด้ยมาแม่เด้ยมาแม่
สองทั้งหมดได้อยู่หกหน่วย
ยังอยู่ขอกนะอันนึง
ใส่ อยู่นอกนี่บ่ไข่บ่
บอจะบอกไข่อยู่นอกจะเถื่อ
เอ้ามันคือมีไก่หลาดมาป่นหะแดง
มันเข่าอย่ามันเป็นนั่นดอก มันบริเตะกัน
อันน่ะต้องต้องให้มันออกเด้อบ่ให้มันป่นกัน
นี่นี่
ใส่เฮ้ยทางนี้ก็มีวะ
อืม
เออมีไข่หนึ่ง ในนี่หกเนาะพี่น้องเมื่อกี้หาจุ่มก็หาหน่วยเลย
เอาไก่นี่หลักเขาเด้
ไข่ไก่มัน
ไก่หลาด
ฮัม นี่นี่เห็นว่านี่ นี่
ใหญ่ไว้
ยังบ่ได้กินจักบาทเนาะพี่น้อง
ปีกด้วยไปยีไรไก่ออกดีด้วย
อ่า มาของนี่
อืม <laughs> เห็นปะ
อ่า อันนี้มีไข่เดียว
ของนี้มีแต่ไข่เดียวตลอด
เอ๊ะตัวนี้มันคือบ่อยากไข่เนาะตัวตัวนี้น่าจะบ่ค่อยแข็งแรงไปได้ตัวมาตัวนี้แม่นตัวที่เฮาเอามาสูตรก่อนเนาะพี่น้อง
บ่ มันมันหลอดกันไปหลอดกันมาได้อยู่
ตัวนี้หาเอามาสูตรที่สอง
มันลองกันได้อยู่
ไปบ่ไปหากัน
แต่ว่าน่าจะเป็นไข่สุดซองเด้อไข่นี่เพราะว่ามันขายแต่ของในลายของน่าจะบ่ค่อยขาย
บางทีตัวนี้อาจจะเดือนหนึ่งจังไข่บ่จัก
เพราะว่าตัวสุดอามากรหันหน่อยหน่อยกว่าสุดมาน้ำล่างได้
เออ ยันตัวนี้แม่นเดือนหนึ่งเพราะว่าปกติเพิ่นจะกำหนดให้เดือนหนึ่งมันจึงไข่แต่ว่าหลังจากที่เราซื้อมาได้ประมาณทิศป้าย
ซองทิศป้าย
ตัวใหม่เนี้ยมาประมาณสามหมื่นแล้วก็ไข่เลย
ซอง
มามาออกมานี่ สองสี่หกเจ็ดอ่าได้เจ็ดหน่วยนะพี่น้อง
มือนี่อ้าฮะมานคัก
แม่น้องนิวหลักค่ายเลยสามหน่วยห้าพันห้าพันเป็นเท่าได
สี่ สี่หน่วยห้าพัน
บาทครึ่งเออประมาณ
ห้าพันกับประมาณ
สิบปลายบาทสิบห้าบาท
เท่าใด สิบปลายบาท
สิบห้าบาทแม่ละ นี่เนาะ
นี่
อ่ะอันนี้สำหรับไก่เฮาเนาะบัดนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งของแน่เพราะว่าตอนนั้นพาเฮ็ดของแน่แล้วยังบ่ทันได้พาเบิ่งแล้วก็
เริ่มใหญ่ งาม นี่ขยายแต่พี่เราสิเลี้ยงปลาดุกแล้วก็ย้ายขยายมาใส่นี่อีกแหละนี่มันแตกแล้วเด้นี่มันแตกหน่อยๆแล้ว
ตอนนี้เนาะ ขยายใหม่ ปลาดุก
บอว่าสิใส่ปลาดุกแล้วบ่ได้ซื้อแน่มันมาแล้วก็เลยแบบ
ในหันหาตาบและบนมันหัวนะ
ตาบเลย
อันนี้เนาะพี่น้องก็คือบ่อที่ว่าเฮาว่าสิเลี้ยงหอยตอนนั้นสิเลี้ยงปลาดุกบ่ตอนนั้น
เลี้ยงปลาดุก
แล้วบัดนี้ค่ะมาเฮ็ดน้องแน่เนาะที่พี่น้องเห็นหันหน่อยๆนี่ก็คือแน่มันสิขยายใหม่ตัวนี้แล้วมันแน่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 เก่าเนาะตัวใหญ่เด้ตัวน้อยหาลูกเกิดใหม่ไปบัดนี้เฮาสิไปเบิ่งโตโตอันนาทางนั้นของนั้น
เอาแตกบ่ตัวนี้
เอ้าตำกันเมื่อกี้เห็นไหม
บ่แม่นขีดซื่อๆ
ห้อยนะมาซื้อ
ขีดอันนั้นเนาะอย่าคือเขาทาสี
เด้ไปเบิ่งของแน่บัดนี้
ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
เห็นพี่น้องว่า <laughs> ทิปเดินทางตลอดเนาะคอนเทนต์กับแพงเนาะอยู่บ้านเฮ็ดเฮ็ดคอนเทนต์อยู่บ้านแหน่อ่ะก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งของแน่นี่นี่เป็นของแน่ของเรา
เข้าทางพุ่นติทางเขาว่าทางนี้
อ่าอันนี้ก็คือของแน่ของเราเนาะพี่น้องตอนนี้งามคักอีหลีตอนนี้ก็คือแบบงามงามแห้งเนาะพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีใบไม้ตกลงมาแต่ก่อนเห็นบ่ใบไม้ตกลงมาแล้วเฮ็ดให้แบบ
ยังบ่ได้หยิบอันนี้
แหน่มันปีนแหน่มันปีนแล้วมันตายเนาะแต่ว่าอันนี้เราได้หยิบไว้หมดแล้วยังแต่ทางของนี่
อืมตัวนี้
เอาเอาแยงตัวนี้นี่แยงตัวเด้ตัวเหืองหั่นน่ะหยิบให้มันหอดไปเลย
วางก่อน
บ่ให้มันน่ะนะบ่ให้มันนั่นอันนี้ตกเนาะพี่น้องสังเกตว่าถ้าบ่ได้ตกคือเนี่ยบ่พุ่นมีใบไม้ตกก็คือพี่น้องเห็นน่ะเนาะมันจะเฮ็ดให้มันทับแน่และแน่ก็ปีนปีนแล้วมันก็ตายอันนี้ก็คือน้อยๆนี่แน่กำลังขยายใหม่เนาะตอนนี้นี่ก็คืออ่าฝุ่นนี่มันเริ่มจางแล้วเด้อบ่คำเอาใส่ตืมเวลาเอาใส่ก็ให้เอาใส่อ่าเอาอันนั้นทังหั้นนะทังแล้วเอาใส่ขี้งัวขี้งัวแล้วเอาแช่น้ำไว้ก่อนประมาณคืนหนึ่งแล้วก็จึงเอาน้ำมาหาถอกใส่ก็ได้
ใส่จะทั้งบ่
เออใส่ทั้งหั่นอันนี้น้ำมันเริ่มจางอันนี้แต่บ่ต้องใส่หลายเด้ออันนี้ใส่ประมาณครึ่งถังก็พออันนี้อันละครึ่งถัง
ตัวนั้นมันสิหนาวกว่า
หรือว่าเอามาโรยใส่ก็ได้แต่ว่าบ่ให้โรยใส่เป็นอันนั้นหลายมันสิเปื่อยเปื่อยคันบ่ได้มันเค็มหลายมันก็สิตายนี่เนาะพี่น้องตอนนั้นที่ว่าเฮามาใส่ตะบิดมันบางๆหน่อยๆนึงเนาะเพราะว่าอ่าหลังจากแบบน้องเพน้องพังแล้วก็บ่ค้ำใหญ่เอาไปใส่น้องกบไว้ทีนี้ก็เฮามาแปลงน้องแล้วก็ย้ายกลับมาคืนตอนนี้ได้บ่
มันขึ้นเทิงฮะ
ประมาณสองอาทิตย์บ่
หอมบ่ยังติ
อ่าประมาณน่าจะประมาณอาทิตย์ปลายสองอาทิตย์เนาะตอนนี้ก็ถือว่ากลับมางามคืนละแต่ก็ยังบ่ทันได้หน้าเต็มที่
เขากบก็ยังงามเด้
อ่าบัดนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งคอกกบมื้อเช้านี้ที่ลักไปเบิ่งละงามขนาดหลังจากแบบเฮาเอาดินบล็อกออกเนาะ
เฮาเอาเข้าใส่เด้
ฮะ
เอาเข้าใส่มันบ่มีบ่อนใส่หัวอาหารมัน
เอาอันใด
อันบอกฮะ
เอามื้อนั้นโตบ่ได้อยู่บ่
เฮ้อเฮามื้อบานเด้
เออตัวใดอันนะเอาออกคืน <laughs> ที่พันพากันเอาดินบล็อกออกเนาะเพราะว่ากบอยู่ในดินบล็อกแหละกบหันมันออกมากินหัวอาหารแล้วมันจอยเนาะพี่น้องบัดนี้บ่ค่ำหามื้อนั้นเพิ่นบ่อยู่บ้านแล้วเพิ่นกลับมาแต่บ้านแล้วเพิ่นว่าเขาเอาดินบล็อกออกญ้อนว่าล้างคอกกบแล้วบ่เอาเข้าแล้วเพิ่นเอาเข้ามาคืน <laughs> ฮะเดี๋ยวเฮาสิสิพาพี่น้องเบิ่งก็ลืมสังเกตว่ามันมีดินบล็อกอยู่เด้มาตายเฮาสิเปิดให้พี่น้องเบิ่งเด้อเรื่องงามงาม
อย่า มันออกมาแล้วด้วยหัวอาหารสิเหี่ย
เบิ่งเด้อ แม่
มันหนาว
นี่เนาะพร้อมหรือยังหั่นน่ะเรื่องเรื่องงามงามแต่โตบ่ใหญ่เนาะเพราะว่าคือสิแม่นว่าเป็นน้ำดินบล็อกที่ว่าเฮาตอนนั้นแหละยังบ่ทันได้กินจักเทื่อเด้นี่พี่น้องนี่เนาะอ่าอันนี้มองนี่เดี๋ยวมองนี่เด้
เบิ่งตอนกลางคืนค่ะมันออกค่ะ
เด้นู่นน่ะ
ตัวนั้นน่าอ้วนอะไร
เออแถวนี้หั่นน่ะ
โอ้ยเก่งมัน
แถวนี้หั่นน่ะต้องได้อันนั้นตลอดเด้อให้มันซุ่มตลอดมามาเบิ่งตัวนี้
โดย
ตอนนั้นที่พาพี่น้องมาเบิ่งมันอ่ามันยังอยู่ในดินบล็อกอยู่เนาะ
โอ้
นี่
โอ้ต
เห็นปะ
จะเบิ่งเลยตัวนี้เอ้ยนะ
มีแต่ต้นเหลืองๆพี่น้องงามๆอ่ะ
จะเบิ่งได้ตัวนี้
มาเฮามาเบิ่งตัวตัวบอลใหญ่บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดปักละเออป้าเปิดแล้วบ่นี้มานี่
อุ้ย
นี่เนาะมาต้องได้เบิ่งไกลๆตัวนี้
สวยเด้อ
หวานเอ้าบ่ลายเนาะ
มันออกไปหมดเด้
มื้อเช้านี่เปิดมันเลยเด้
ตอนกลางคืนนะมันไปอันนั้นกับไม่ป่าป้ามันออก
ออกไส
ออกแต่อันนั้นออก
เด้ข้างหน้าดูบางทีมันอยู่ข้างมันอาจจะเข้าดินบล็อกขึ้นแล้วเพราะว่าบ่ค้ำเอาดินบล็อกเด้มีแต่ตัวเหลืองๆงามๆนี่
ลงดินน้ำ อุ้ย
ออบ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 อืมอ่ะประมาณนี้เนาะ
ยังจมบุญมาอยู่ว่าเอ้านางเขากบมันบอกเขา
อืมคือทิพย์หันแบบว่ามาเปิดแล้วเนาะมื้อเช้านี้พี่น้องกบก็คือสิแบบแตกตื่นไปแล้วเนาะมาเฮาลองมาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งแต่มันหอนเนาะกระเบื้องเวลามันแดดนี่เนาะไว้บ่มีมีสี่ห้าโตนี่นี่อ่ะไปเบิ่งตัวนั้นตัวนี้ที่เปิดมื้อเช้านี่เอ้าเอ้าตัวนี้ลายได้มื้อเช้านี่หัวยังสิเด้นี่ลายอยู่นี่เอาออกเด้ออานากระเบื้องแค่นั้น
นี่แค่ยาเนี่ยมันก็มี
นี่อยู่นี่เนาะเฮียคืออยู่นี่กับแบบมีนะไปละมื้อเช้านี่ลายละ
ยังหน่อย
พี่
อ้า
ป้า <laughs> นี่อยู่นี่เนาะอ่ะ
นี่มันข่าวอยู่นี่นี่ก็ข่าวได้
เบิ่งดูนั่น
มึงบอกมาติ่งฮะ
เออหาได้อยู่นั่นก็มีพุ่นเด้อยู่ในผืนค่ะเนาะป้าลายอยู่ลายอยู่อ่ะพอแล้วรบกวนลายเถื่อละเมื่อเสาร์นี้ก็เถื่อนึงอ่ะอันนี้แมนขอบกบของเราเนาะพี่น้องอ่ะ
เตี้ยเกิบกระพูจักใช้
อ่าอันนี้ก็คือส่วนหลังบ้านเนาะพี่น้องก็ต้องขอขอบคุณหลายๆอีกเทื่อนึงเนาะสำหรับพอสมอนที่ซื้อไก่ให้ทิพย์เลี้ยงแล้วก็ซื้อกบให้เลี้ยงเนาะแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเช่นกันที่คอยช่วยเหลือทิพย์แล้วก็ครอบครัวมาโดยตลอดรวมทั้งเฮ็ดกิจกรรมร่วมกันมาก็ขอขอบคุณหลายๆ <laughs> ขอให้พ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเนาะความเจ็บใหญ่ความไข้อย่ามีเหตุจริงได้ทำจริงได้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จไร้ซึ่งอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงเนาะสุขภาพดีมีความสุขทั้งทางกายและก็ทางใจเนาะโชคดีมีลาภการกุงเฮือมุสุขุสุคนเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวไปเพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในตอนถัดไปสบายดี